ส่วนอีกหนึ่งวัดนะครับที่กำลังเป็นข่าวดังตอนนี้เลยครับก็คือที่วัดพระธรรมกายหลังจากที่ศาลอาญาเองได้อนุมัติหมายจับนะครับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายคือพระธัมมชโยแต่วันนี้เนี่ยบรรยากาศในภาพรวมนะครับผู้สื่อข่าวของเราคุณอิทธิพัฒน์ปิลโรจน์ก็ลงพื้นที่ครับภาพรวมยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีการจัดกิจกรรมกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์
ค่ะ
3,000 รูปนะครับก็มีพระครูวินัยธรไพบูลย์ธรรมวิปุโลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนช่วงสายๆนะครับก็มีการสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาภาคบ่ายนะครับมีพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตของสามเณรจำนวน 17 รูปและช่วงค่ำวันนี้นะครับก็จะมีพิธีจุดวิสาขประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและมีพิธีเวียนเทียนด้วยนะครับนอกจากการจัดกิจกรรมในประเทศไทยแล้วนะครับทางวัดพระธรรมกายในหลายประเทศทั้งที่อินโดนีเซียสิงคโปร์นะครับที่ญี่ปุ่นมาเลเซียที่ลอนดอนประเทศอังกฤษรวมถึงที่แคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับก็มีการจัดกิจกรรมในวันนี้กันด้วยนะครับส่วนทางด้านผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายพระมหานพพรบุญยชโยวันนี้เองก็ออกมาพูดถึงประเด็นสำคัญนะครับเกี่ยวกับการออกใบรับรองแพทย์ของพระธัมมชโยซึ่งออกโดยโรงพยาบาลค่ายภาณุรังสีจังหวัดราชบุรีก็ยืนยันนะครับว่าใบรับรองแพทย์ที่ออกมานั้นเป็นของจริงคือมีแพทย์เฉพาะทางด้านโลหิตจากทางโรงพยาบาลนะครับก็เดินทางมารักษาอาการอาพาธของพระธัมมชโยที่วัดแล้วก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้พระธัมมชโยนั้นยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่วัดพระธรรมกายครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งทาง DSI วันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปที่วัดแต่อย่างใดนะคะก็แจ้งก่อนหน้านี้แล้วว่าจะรอถึงวันที่ 26 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่กำหนดให้พระธัมมชโยเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะไปติดตามบรรยากาศวันวิสาขบูชาในพื้นที่อื่นกันบ้างนะคะที่ตลาดน้ำขวัญเรียมค่ะปกติก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แต่วันศุกร์วันพระแบบนี้นะคะที่เขตมีนบุรีกรุงเทพใกล้ๆกันมีวัดบำเพ็ญเหนือและวัดบางเพ็ญใต้ก็ร่วมกับทางตลาดน้ำจัดงานตักบาตรพระทางเรือริมคลองแสนแสบเชื่อมฝั่งสองวัดเลยค่ะคือวัดบำเพ็ญเหนือที่อยู่เสรีไทย60และวัดบางเพ็ญใต้รามคำแหง187นะคะดูจากบรรยากาศคึกคักและสวยงามมากๆเพราะนี่คือการตักบาตรทางเรือนะคะพระสงฆ์จะอยู่ในเรือแล้วประชาชนอยู่บนฝั่งตักบาตรด้วยข้าวสารอาหารแห้งดอกไม้ธูปเทียนต่างๆที่เขาบอกว่าเป็นการตักบาตรแล้วก็อยู่บนสะพานเรือแห่งเดียวในโลกเนื่องในวันวิสาขบูชานี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับบรรยากาศถือว่าสวยงามนะครับเด็กๆก็มากับคุณพ่อคุณแม่ครับมาร่วมกันตักบาตรทางเรือครับไม่เห็นกันบ่อยๆนะครับมีที่กรุงเทพของเรานี่เองนะครับที่เขตมีนบุรีนะครับส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ก็มีงานประเพณีบุญบั้งไฟ
ค่ะ
ไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดดอนคาที่อำเภออู่ทองนะครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับสนุกสนานคึกคักกันตั้งแต่เช้าก็เป็นงานบุญนะครับที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับเพื่อเป็นการบูชาพระยาแถนและเทวดาฟ้าฝนนะครับขอให้ฝนตกลงมาตามฤดูกาลมีน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรนะครับตามความเชื่อดั้งเดิมของชาวบ้านตำบลดอนคาครับ
ค่ะบางส่วนอาจจะไปทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้นะคะแต่เชื่อว่าประชาชนอีกจำนวนมากออกต่างจังหวัดแล้วค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาว3วันนะคะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดกันระมัดระวังฟ้าฝนกันด้วยคุณผู้ชมค่ะ